ชีวิตวันนี้ของพวกเราเป็นไงกันบ้างคะ เราทำงานยุ่งกันมากเลย เราไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย แล้วเราก็ชอบที่จะทานขนมหวานๆใช่ไหมคะ เพื่อเติมพลังงานให้กับพวกเรา ซึ่งขนมเหล่านี้ค่ะ มันนำมาซึ่งพลังงาน ปัจจุบัน snack ที่เรารับประทานเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ค่อนข้างสูง มีไขมัน มีโปรตีน ซึ่งนอกเหนือจากอาหารที่เรารับประทานไปแล้ว 3 มื้อ ดังนั้นถ้าพลังงานที่เราได้รับต่อวันนะคะ มันมากกว่าพลังงานที่เราใช้ในการทำงาน มันก็จะส่งผลต่อปัญหาสุขภาพ วันนี้ค่ะ ประชากรทั่วโลกมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เราพบคนที่เป็นโรคอ้วน คนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกิน แล้วก็นำมาซึ่งโรคต่างๆ ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็ปัญหาทางด้านครอบครัว ซึ่งประเด็นปัญหาวันนี้ค่ะ อย่างที่เรียนนำเรียนว่าอาหาร snack เนี่ยค่ะ เป็นอาหารที่เรามีขายในท้องตลาดจำนวนมาก แต่ว่าปัญหาอันนึงที่สำคัญคือมันมีแคลอรี่ค่อนข้างสูง ไขมันสูง แล้วก็มีน้ำตาลเยอะ ดังนั้นทีมงานของเราค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเบญจวรรณธรรมธนารักษ์ มีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการทำงานทางด้านแมงกะพรุนมามากกว่า 20 ปี วันนี้เรามีนักศึกษาปริญญาเอก 2 ท่านค่ะ นายวิริยะเจริญโชคพาณิชย์และนายปรัชญาม่วงรอด มาร่วมกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Low Calorie Healthy Collagen Snack ค่ะ วัตถุดิบของเราที่ใช้เนี่ยเป็นแมงกะพรุนค่ะ ไม่แน่ใจว่าในนี้มีใครเคยรับประทานแมงกะพรุนกันบ้างไหมคะ โอ้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย วันนี้นะคะ แมงกะพรุนเนี่ยที่เรารับประทาน แมงกะพรุนเป็นอาหารที่มีคอลลาเจนธรรมชาติค่ะ มีคอลลาเจนแล้วก็คอลลาเจนเพปไทด์ ตัวแมงกะพรุนเนี่ยเป็นอาหารที่จัดว่าเป็น low calorie ตัวของมันเนี่ยน้ำ 95% ค่ะ ส่วนที่เหลือประมาณ 5% ก็คือคอลลาเจน ดังนั้นในตัวของแมงกะพรุนจัดเป็นอาหารใหม่ คนจีนเนี่ยค่ะ เรานิยมรับประทานแมงกะพรุนมามากกว่า 1,000 ปีแล้ว ตอนนี้อาหารแมงกะพรุนกำลังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอาหารใหม่ในประเทศยุโรป แล้วประเทศไทยของเราล่ะคะ ที่เรานำมาพัฒนาวันนี้ เพราะว่าประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในประเทศผู้ส่งออกแมงกะพรุนค่ะ แต่ว่าเราส่งออกในรูปของแมงกะพรุนดองเกลือนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการมาผลิตค่ะ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเรานำเอาแมงกะพรุนมาทำการล้างเกลือออกให้หมด ผสมด้วยส่วนผสมที่เป็นอินูลิน แล้วก็มีวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีโดยใช้ freeze dry หลายท่านอาจจะรู้จัก freeze dry นะคะ จากการที่เรารับประทานทุเรียน freeze dry แต่ว่าในการที่นำมาพัฒนากับแมงกะพรุนก็จะไม่ง่าย เราใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาพัฒนา หลังจากนั้นเราได้ผลิตภัณฑ์แมงกะพรุนที่มันมีความกรอบค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำมันงาที่เป็นรสชาติที่ พบในอาหารจีนที่เรารับประทานกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วเราก็ใส่ในซองที่บรรจุด้วยแก๊สไนโตรเจน แล้วก็มีซิลิก้าเจล ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์อันดับแรกนวัตกรรมแรกของโลกค่ะ เมื่อเรารับประทานผลิตภัณฑ์ดู เราจะพบว่ามันจะมีความกรอบเนาะ แล้วเวลาเราเคี้ยวเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะกลืนเนี่ย เราจะได้เนื้อสัมผัสของแมงกะพรุน 100% เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีแคลอรี่ที่ต่ำมาก 1 ซองของเราเนี่ยค่ะ มีพลังงานแค่ 70 กิโลแคลอรี่ ใน 1 ซองของเราก็จะได้คอลลาเจน ได้อินูลิน แล้วเรามาทำการตรวจสอบ เราพบว่ามีค่า GI Index ต่ำมากค่ะ เท่ากับ 44 อาหารของเราไม่มีกลูเตน ไม่มีส่วนประกอบของตัวผงชูรสนะคะ แล้วก็เราผลิตภายใต้มาตรฐาน GHP HACCP ผลิตภัณฑ์ของเราสามารถเก็บได้นานค่ะ เป็นเวลา 1 ปี นอกจากเราจะบริโภคเป็นอาหารทานเล่น เรายังสามารถนำมาท็อปปิ้งกับอาหารในเมนูอื่นๆ ก็เข้ากันได้ดีค่ะ จากการที่เราไปนำเสนอในงานไทเฟกเมื่อเดือนปลายเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เราได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมทดสอบเป็นอย่างมาก แล้วทีมของเราก็ได้รับการคัดเลือกเข้าไปนำเสนอในรายการของ Future Food ผู้บริโภคส่วนใหญ่ 95% ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ชอบในกลิ่นรสของน้ำมันงาด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแปลกใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์แรกของโลก เรามีการจดอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว ภายใต้แบรนด์คุราเกะค่ะ ตลาดของผลิตภัณฑ์แมงกะพรุน freeze dry รสน้ำมันงาจะอยู่ในกลุ่มของตลาดที่เป็น Healthy Collagen Snack ค่ะ ซึ่งมีอัตราการเติบโตสูงมาก เราคาดว่าในปี 2030 เนี่ยจะมีมูลค่ามากถึง 140 พันล้านเหรียญสหรัฐ วันนี้ค่ะ แมงกะพรุน freeze dry ของเราเนี่ยจาก 1 จานเราในเหลาเรามาทำให้อยู่ใน 1 ซอง เราวางจัดจำหน่ายที่ 190 บาท โดยที่ช่องทางการจัดจำหน่าย วันนี้เรามีการจัดจำหน่ายอยู่ที่ Fisherman Shop ที่กรมประมงค่ะ แล้วก็มีทาง Facebook
หมดเวลาแล้วค่ะขออนุญาตยืนตรงกลางได้เลยค่ะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
โอเคครับก็ ถามนิดนึงฮะกระบวนการ freeze ถ้า freeze dry เนี่ยฮะมันทำให้ตัวคุณค่าของสารอาหารนี่มัน เหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมค่ะ ก็คือในตัวแมงกะพรุนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือโปรตีน ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เทคโนโลยีอื่นในการทำแห้งเนี่ยค่ะ โปรตีนมันจะเสียสภาพ แล้วลักษณะที่ได้เนี่ย texture มันจะมีความกรอบแข็งทำให้เรามันทานไม่อร่อยอะค่ะ ตอนนี้ถ้าเรามา freeze dry อย่างเดียวก็จะไม่ได้ เราก็ต้องใช้สารตัวหนึ่งที่เรามีการทำการวิจัยมาเนี่ยก็คือเป็นอินูลินใส่ซึ่งอินูลินเนี่ยเป็นพรีไบโอติก สามารถที่พอเราเข้ามาใช้เนี่ยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ของเราจะมีความกรอบ ซึ่งอันนี้ค่ะก็จะเป็น secret ของเราค่ะ
กี้เห็นมีโชว์ target customer อันนี้คือเราส่วนใหญ่เราวาง position ไว้ในdomestic หรือว่า international ฮะ
เราวาง position ที่เป็น international ค่ะ ก็จากที่เราไป THAIFEX มาเราได้ผลตอบรับที่ดีมากเลย ตอนนี้เรามีลูกค้า trader ที่เมืองจีนนะคะก็มาติดต่อจากเรา แล้วก็มีจากไต้หวันมีจากมาเลซึ่งเราก็คาดว่าตอนนี้เราจดทะเบียนแล้วในรูปของบริษัท คาดว่าเราจะสามารถส่งออกได้ใน quarter ที่ 4 ค่ะ น่าจะไปประเทศจีนก่อน ตอนนี้อยู่ในเรื่องของการทำเอกสารเนี่ยค่ะ
ใน long term ไอตัวแมงกะพรุนมันจะขาดตลาดไหมหมายถึงซอสของเราเนี่ย
อ๋อค่ะ คือด้วยความที่เราเนี่ยเป็นประเทศผู้ส่งออกแมงกะพรุน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราส่งออกไปยังญี่ปุ่น เกาหลีใต้ไปจีน ซึ่งเราไม่ขาดค่ะ แล้วก็เราได้ partner ที่ดีมาก เราทำงานวิจัยมา 20 ปี partner ของเรา support แมงกะพรุนเรามาตลอด แล้วก็เราวันนี้เราก็เป็นพันธมิตรกัน เขาก็จะ support แมงกะพรุนให้เราตลอดค่ะ
กำลังการผลิตต่อปีเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ cap ของเราจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 8 ตัน เพราะว่าจะติดปัญหาที่ freeze dry เพราะเนื่องจากตัว freeze dry ตอนนี้เรามี freeze dry ของผลไม้เนาะแต่เรายังไม่มี freeze dry ของตัวที่เป็นอาหารทะเล เพราะเนื่องจากมันมีราคาแพง ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่ม cap ของ freeze dry เนี่ยค่ะ เราก็มีการคุยกับทางบริษัทที่เรา OEM อยู่ให้เขาช่วยเพิ่มกำลังการผลิตให้ ซึ่ง cap วันนี้เนี่ยที่ทำได้ก็คือเดือนหนึ่งประมาณ 8 ตัน แต่เราคาดว่าเราอยากได้ 8 ตันนี้จะเท่ากับ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ เราอยากได้มากกว่า 1 ตู้คอนเทนเนอร์ต่อเดือน
อืม
เห็นว่า target คนที่เป็น healthy ใช่ไหมครับคนที่แบบ
ใช่ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
พอดีว่าแอบเห็นน้ำตาล 11 กรัมกับโซเดียม 300มิลลิกรัมอย่างเงี้ยครับอันนี้น้ำตาลมาจากไหนอะครับ
ค่ะ อันนี้ตัวของน้ำตาลเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนผสมของซอสน้ำมันงา ตอนนี้เรามีการปรับรสของตัวซอสอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ปรับตัวซอสลง เพราะว่าซอสจริงๆแล้วเราก็จะได้จากการที่เราล้างเอาเกลือออก จะมีบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ เราก็พยายามปรับแล้วเราก็ใช้สูตรใหม่ ตอนนี้เราทำแพ็กเกจใหม่ ดีไซน์แพ็กเกจใหม่ แล้วเราก็ตรวจเช็ค nutrition ใหม่ ตอนนี้ซอสที่เราได้จะเหลือแค่ 110 ต่อซองค่ะ
ถามไปตรงต้นน้ำหน่อยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
แมงกะพรุนนี้มันจับได้ทุกฤดูกาลหรือเปล่าครับหรือว่ามันมีช่วงมีหน้าจับแมงกะพรุนหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มันมีหน้าจับแมงกะพรุน ในประเทศของเราเนี่ยค่ะ เราจะจับได้ในแถบอ่าวไทย แถวแถวสมุทรสาคร เพชรบุรี ลงไปถึงตรงสตูลนะคะ แล้วก็ไปทางระนอง เพราะฉะนั้นมันจะเป็น season จริงๆ ช่วงนี้ค่ะ จะเป็นช่วงที่เป็น season ในการจับ แต่ว่าพอเราจับเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีการ preserve โดยการที่เราจะใส่เกลือใส่ส่วนผสมดองมันไว้ แล้วอันเนี้ยเราดองไว้เราเก็บได้2ปี เรามีอยู่ในห้องเย็นไม่ต้อง freeze นะคะ เก็บไว้ในห้องเย็นประมาณสัก 10 องศาเนี่ยเก็บได้ 2 ปี ซึ่งพันธมิตรของเราเขามีห้องเย็นขนาดใหญ่ที่เก็บให้เราได้ อันนี้เราคุยกับเขาไว้แล้วค่ะ
มีคาดการณ์ไว้ไหมครับว่าแมงกะพรุนในอ่าวไทยมันมีกี่มากน้อยเหมือนกรณีปลาทูอะไรเงี้ยครับ ที่มันลดลงหรืออะไรเงี้ยฮะอันนี้ถามเป็นข้อมูลเฉยๆครับ
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้แมงกะพรุนมันเป็นจริงๆมันเป็นแพลงก์ตอนสัตว์มันก็จะไปเรื่อยๆ จากตอนนี้ค่ะ อ่าวไทยจะมีน้อยลงแต่จะไปอยู่ทางใต้เราก็จะไปอยู่ทางแถบพวกมาเลแถบอินโดแถบพม่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เราก็จะเป็นบริษัทที่รับซื้อจากคนที่ส่งมาให้เราแล้วเรามาทำความสะอาดเพื่อจะส่งไปยังญี่ปุ่นต่อ เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นตัว raw material เนี่ยจะไม่ได้เป็นประเด็นของเรามาก ตอนนี้สิ่งที่เรากังวลก็คือ cap ของการ freeze dry ที่มันยังน้อยอยู่
ขอถามอีกนิดนะคะหลักการของการทำ
ขอบคุณครับ
pricing คืออะไรคะ
Pricing เนี่ยของเราก็คือจะมาจากตัวต้นทุน cost เนาะ cost ของ raw mat ของเราเนี่ยจะค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าตัวแมงกะพรุนเองเนี่ยค่ะเวลาเราไปทานในเหลาเนี่ยจะได้จานนิดเดียวเอง ก็จะมี 150 200 บาท 250 บาท ซึ่ง raw mat แพง freeze dry เป็นเทคโนโลยีที่แพงที่สุด ตัวของ ingredient ที่เราใช้อินูลินเนี่ยจริง ๆ แล้วตัวนี้เราใช้ตัวอื่นได้ เราใช้น้ำตาลซูโครสก็ได้ค่ะ เราใช้สารตัวอื่นก็ได้แต่อินูลินมีประโยชน์มากกว่า ถ้าเราใส่ซูโครสมันจะหวาน เพราะฉะนั้นตัว อินูลินของเราก็จะแพงกว่าตัวอื่นๆทั้งหมด แล้วก็พอเรามาทำเสร็จด้วยเปอร์เซ็นต์ยิวค่ะที่มันน้อยมาก เราทำออกมาเราได้ยิวแค่ 10%ดังนั้นเราก็เลยเทียบกับเมนูที่เราไปทานในภัตตาคารนะคะ1จานเนี่ยที่เราจ่ายประมาณ 150-200 บาทเนี่ยเรามา transfer ให้อยู่ในซองที่เป็นพร้อมบริโภคอยู่ในราคา 190 บาท
ค่ะ
ก็จะมีส่วนผสม
หมดเวลาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีมที่ 2 ค่ะกับ IP05